สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกๆท่านครับยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ หุ้นนิเคอิเช้านะครับหุ้นนิเคอิเช้าของวันที่ 27 กรกฎาคม 2565 นะครับสำหรับหุ้นนิเคอิก็คือหุ้นจากประเทศญี่ปุ่นนะครับจากประเทศญี่ปุ่นนะ จะมีวันละ2รอบนะครับรอบเช้า 9:30 นกับรอบบ่าย บ่ายโมงตรงนะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมลุ้นลมเพื่อความบันเทิงทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับเสาร์อาทิตย์หยุดนะก็วันนี้ก็เช่นเคยนะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมทุกคลิปทุกคลิปเลยขอให้ทุกๆท่านสุขภาพแข็งแรงนะครับเป๋าตุงเป๋าตุงมั่นคงมั่งคั่งมั่งมีนะครับแนวทางก็จะมาวางเลขเด่นให้ท่านผู้ชมได้รับชมลุ้นลมเพื่อความบันเทิงทุกวันทุกวันเลยนะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องกำลังใจช่อง vip tammada ด้วยนะครับขอให้ทุกท่านไม่เจ็บไม่จนนะมั่นคงมั่งคั่งมั่งมีเช้าๆนี้ก็ขอให้รับแต่สิ่งดีๆนะครับสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะครับตอนเช้าๆมาสิ่งดีๆนั่นก็คือ มันนี่มันนี่นั่นแหละเงินเงินเงินนะครับเข้ามารับเลยรับเลยมากน้อยดีหมดนะครับก็ขอให้ เป็น ได้รับอย่างเดียวว่างั้นเถอะนะอย่าให้อย่างอื่นกันแล้วกัน คิดบวกคิดบวกจะไม่พูดถึงในสิ่งที่มันไม่นะครับจะพูดถึงสิ่งที่มันแต่ได้นะครับก็ขอให้สมาชิกทุกๆท่าน หัดคิดบวกท่องบวกคิดบวกทำบวก ปฏิบัติบวกให้ชินนะครับแล้วจะมีความสุขนะครับประมาณนี้อย่าบึ้งอย่าตึงอย่าอะไรเลยนะครับพยายามให้ได้นะ อายุหลัก6ขึ้นไปนี่ อย่างอาจารย์นี่ยังทำได้เลยคิดบวกแต่ก่อนเนี่ยโอ้โหสุดยอดเลยแต่ก่อนนี่คิดลบตลอดเลยนะ เดี๋ยวนี้ ก็โอเคมีความสุขพอแล้วล่ะเพราะว่าคิดบวกนี่แหละเป็นตัวช่วยทำให้ดีขึ้นนะครับประมาณนี้สุขภาพเราดีด้วยนะสุขภาพจิตเราดีด้วยรุ่นเดียวกันเขาไปหมดแล้วเพราะว่าเขาคิดลบประมาณนี้ <laughs> ขอขอบพระคุณนะ มาชมกันเลยนะ นี่คืออีกเช้านะครับ890นะ89นะครับ ไปโทษคนอื่นว่าเขาคิดลบ เขาไปไว ตัวเองใช้หนี้ใช้กรรมยังไม่หมดมากกว่าถึงได้อยู่นาน8กับ9นะครับ890นะ9อะไรครับ93 94 95 96 97นะครับไปกลับเลยนะ83 84 85 86 87นะครับ ตัวกันคือ0นะ กัน0 ถ้ารูดนะ รูด9กับ0นะ แล้วทำไมเอาตัวกันมารูดใช่ไหม9กับ0แล้วทำไมเอาตัวกันมารูดทำไมไม่เอา8นะตัวกันมันชอบ ไม่ได้รับเชิญมามันชอบรับเชิญมาประมาณนี้แหละก็เอาตามนี้แล้วกันนะครับ รูดนะครับก็ขอขอบพระคุณนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะเฮงๆเฮงๆนะครับแนวทางก็มีเท่านี้ก็ขอให้ทุกท่าน โชคดีโชคดีนะครับ เช้านี้นะพบกันใหม่นี่คือบ่ายอย่าลืมกดถูกใจกดติดตามด้วยใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับก็ขอขอบพระคุณครับ